สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกับควานหมวยทางช่องพลายขุนช้างสะพานบุญคนรักช้างจ้า ดูน้องบัวตองของเรานะคะ มาทักทายแม่ๆจ้าแล้ว สวัสดีจ้า <laughs> เดี๋ยวสวัสดีจ้าก่อน กวักเลยลูกกวักด้วยสวัสดีจ้าสูงๆสวยๆ
กวักมือสวย สวยดีจ้าสวยจ้าสวย สูงวงสูง โอเคอ่ะเก็บเอา
โอ้เอาปาก <laughs> นี่จ้ะ นี่เริ่มอ้วนแล้วอ้วนมากแล้วนะคะ เริ่มไม่อยากจะกวักเลย <laughs> ดูอาหารการกินเยอะแยะเลยนะคะ ใช่น้องจะเลือกกินระบบ หญ้าเต็มเลยนะคะ
มือดี
นะคะกวักเลยนะคะ ตอนนี้กวักน้องกวักแล้วนะคะกวักทักทายแม่แม่จ๋าแล้วนะคะสวัสดีจ้า
กวักสวย กวักดีจ้าสวัสดีจ้าสวยๆกวักมือเร็วๆกวักดีดี กวักดีดีแล้ว
กวักดีๆลูกกวักดีๆแม่แม่อยากเห็นหนูกวักมือนะคะ
สวัสดีจ้าทักทายแม่เพียงเร็ว
กวักแม่แม่แล้วลูกเล็กกวักกวัก <laughs>
กวักดีกวักดีสวย สวัสดีจ้า
สวยกวักแล้วจ้าดูกันละเกตของเรานะคะ ไม่รู้จะทำอะไรเลยกินอย่างเดียวนะคะ นี่กินอย่างเดียวเลย เห็นไหม ส่วนการะเกดของเราก็ไม่รู้จะโชว์อะไรเลยนะคะ โชว์กินอย่างเดียวนะคะ นี่นะคะ โชว์กินอย่างเดียวเลย
คือจะคือพอดีมันมีเหมือนก็
เนี่ย อีหมออีมี่ อีมี่
มีเลยนะ เรารอไปตรงนี้
นี่ยืนกินอย่างเดียวเลยนะคะ โอ้โห <laughs> คำใหญ่ๆโตๆเลยนะคะ เห็นการะเกดกินแล้ว น่าอร่อยมากเลยนะคะ ท่านคงหิวตามเลยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อันนี้โชว์เป็นแต่กินนะคะ กินอย่างเดียวเลย หุ่นจะ เท่าแม่เหมยแล้วนะคะ ตอนนี้ เกดสวัสดีจ้าแม่แม่หน่อยจ้าเร็วๆๆสวัสดีจ้าน้อย ไม่รู้ทำเลย <laughs> นี่ค่ะบรรยากาศวันนี้นะคะ อากาศสดชื่นมากเลยนะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ ไม่มีแดดเลย บรรยากาศที่สวนของเรานะคะ เย็นสบายนะคะ จะพาไปเล่นกับตุ๊ตะนะคะ เราพาไปดูตุ๊ตะใบบุญกันเลยค่ะ โอ้เดี๋ยวก่อนนะคะ ลืมเลยนะคะ เรามีกล้วยมาให้น้องกาลเกตด้วยนะคะ เกตเอากล้วยมาลูกมา อ้าวมา
อ้าว
เอากล้วยแล้ว กว่าจะถือมาถึงนะคะช้ำเลยนะคะน้องเกตเอาปากละ นี่กินกล้วยนะคะดูเกต โอ้อาปาก <laughs> อีกวีนึงอีกวีนึง โอ้เดี๋ยวหันบาทนะ โอ้โหเนี่ยป้อนกันค่ะป้อนกันแบบนี้เลยนะคะ เอาปากให้กินกันแบบนี้เลยนะคะ นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวจะหาบุกตุตะเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเล่นกับน้องใบบุญนะคะ
ดูหมด
ตอนนี้กำลังเดินทางไปหาใบบุญโอ้ดูแม่มุกนะคะ หญ้ายังเต็มเลยนะคะ เดินทางไปแล้ว เจอพ่อใหญ่ขุนช้างเลยอยู่กับครอบครัวอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ไม่ได้เอาไปที่โรงนะคะ เพราะไม่อยากให้ผูกกับปูนซีเมนต์เยอะนะคะเดี๋ยวจะกัดขานะคะ เดี๋ยวจะกัดขาเอา ใบบุญของเรานอนแล้วนะคะ โอ้วิ่งเล่นเหนื่อยแต่เช้าเลยก็เลยมานอนแล้วนะคะ นี่พ่อก็มายืน วันนี้พ่อก็มาเล่นด้วยกับน้องใบบุญนะคะ นี่นอนหลับแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะพ่อใหญ่ขุนช้างของเราก็กินอาหาร หมดแล้ว พ่อใหญ่ เป็นไร <laughs> ฮะพ่อ ถูต้นยางอะติด ต้นยางติดตาแล้วนั่น ถูต้นยาง
จำเลย
เอาน้ำมาล้างแล้ว ต้นยางติดเต็มเลย
น้ำลาย น้ำลายนะ
<laughs> อ๋อ นะคะเล่นต้นยางได้ ผูกไว้นะคะผูก ไม่ให้ช้างเล่นต้นยางนะคะ นี่พ่อใหญ่ขุนช้างของเราอยู่ใกล้อาหารนะคะ รถขนอาหารอยู่ตรงนี้นะคะ จะได้กินเยอะนะคะ โอ้ นะคะยืนกินอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย ลูกสาวก็นอนหลับโอ้ยตอนนี้ละเมอนะคะตอนนี้ละเมอ พ่อเอาหญ้าไปให้แม่นะคะละเมอ ลุกขึ้นตื่นมาเมื่อกี้
ดีครับ
ตอนนี้น้องละเมอตื่นขึ้นมาเมื่อกี้นะคะนอนต่อแล้ว
ข้างอะไรดีจ้ะ
ตื่นแล้ว ตื่นแล้ววิ่งไปหาพ่อเลย <laughs> ให้พ่อไปเล่นด้วยเป็นเพื่อนนะ
พ่อ การนอนนะ นอนนอน
นอนแล้วพ่อกล่อมนอนแล้ว ไม่ใช่ง่ายๆนะใบบุญไม่ใช่ <laughs> จะนอนง่ายๆขนาดนั้นเหรอ
นอนลง
นอนลงลูกนอนลงแล้ว
พ่อพ่อนอน อยากนอนลูก
พ่อจะกล่อมให้นอนแล้วนะคะตอนนี้
โอ้ยมานอนนอนกับพ่อมานอนนะพ่อนอนนะไม่ใช่ว่า เวลาพ่อ พ่อนอนพ่อหลับ พ่อบอกนอน คนนี้ มันจะพ่อไปเรื่อยคนนี้อยู่ตักพ่อมันไหมคนนี้
ยังไม่หลับสนิทนะคะพ่อยาให้แม่เหมยก็ตื่นเลยนะคะ
โอ้ยนั่งตักพ่อ โอ้ยนั่งตักพ่อมันนั่งไม่ได้โตแล้วมันนั่งไม่นอนแล้วก็ให้นอนใช่ไหม นอน นอน นอนนอน นอนนอนนอน โอ้ยอยากนอนด้วยอยากที่นั่งตักอย่างเดียวมันโตแล้วให้นั่งได้ โตขนาดนี้แล้ว นอนนอน นอนลงไหมนอนไหม นอนไหม โตเป็นสาวแล้วดิตัวนี้นี่โตเป็นสาวแล้วดิตัวนี้นี่ น้อย น้อยพ่อ
มีคนเอาใจเยอะนะคะคน
น้อยพ่ออะไรคือหนูอะไรเนี่ยอะไรคือหนูอะไรเนี่ย
โอ้ยเอาใจเยอะ <laughs> มีแต่คนโอ้เอาใจเยอะนะคะก็อยู่ประมาณนี้นะคะ
ไม่กันหนู อ๋อ
น้องใบบุญของเรา
คือหนูอะไรก็ไม่ได้คือพ่ออย่างมันคือ หนักอะไรเลย พ่อไอ้ดี ไอ้ดีกูเองเลยพ่อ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  ไอ้มาไปบนเลยพ่อตามไปบนเลยไอ้
อยู่ประมาณนี้นะคะรับชมคลิปของเราแล้วก็อย่าลืมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ นี้คนหมดก็ต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปต่อไปจ้าขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะร่ำร่ำรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ อ้อนพ่อนะคะอยากได้อะไรอีกหรือเปล่ามาอ้อนพ่อนี่
ดูเห็นไหมดูแกหน้าเหมือนลงพื้นแล้วไหม
<laughs>
มันเป็นอะไรที่ไหม
พ่อเสียวพ่อกลัวแล้ว น้องโตแล้วเริ่ม รับน้ำหนักไม่ไหวแล้วนะคะ จะหาทางนั่งตักพ่อนะคะ <laughs> นั่งลงเลยอ่ะนั่งลงเลยอ่ะ อ้าวนอนลงก็ได้นอนอ่ะนอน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 
มา นั่งนั่งมามานั่งมามา โอ้โหมีทีบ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 ด้วย มีทีบด้วยมีทีบด้วยโอ้อยากนั่งกับพ่ออยากเล่นกับพ่อโอ้คนนี้อยากเล่นกับพ่อคนนี้อยากเล่นกับพ่อคนนี้คนนี้อยากเล่นกับพ่อนี่คนนี้นี่อยากเล่นกับพ่อคนนี้นี่ ใครจะเล่นกับมันได้มันโตเป็นขาวเนี่ยใครจะทำอะไรมันดำมันโตเป็นขาวแล้วมันโตเป็นขาวของพ่อเป็น